กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพ่อพ่อกับซ่องสันนี่ป่า อีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยเมื่อนี้ฮะบ่าวตายเพิ่นสิเมื่อ บ่าวตายเพิ่นสิเมื่อแล้วเฮาก็เลยสิไปเก็บบักท่านให้บ่าวตายเนาะ ไปเก็บบักท่านเป็นของฝากของต้อนเพราะว่าบ้านป่าบ่ได้มีหยังเป็นของฝากของต้อนนอกจากหมากกระทันพี่น้องเอ้ยป้าไปอาบน้ำบ่นี่
อันไปใส่
บ่ เป็นหยังคือบ่อาบน้ำคะ
เสื้อหน้าเสื้อตาให้ซื่อ
เจ็บเจ็บ ไปลงเต่า เจ็บเจ็บ
สบายดีพี่น้อง
เจ็บลงหน้ากู
น้ำในบ่อาบ
เท้าของสิมาเพิ่นว่าตึงใจงามๆเพิ่นว่า
เพิ่นว่า
สบายดีป่ะลุงเอ้ย
อ้า
เจ็บลงเลย
สบายงาม
อ่ะยิ้ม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 
ใส่โอ้ยอ้ำได้ใส่
ๆโอ้ ยงามมาแล้ว
ใส่ใส่แค่
โอ้โอ้โอ้
เราอยากได้บ่
ยิ้มยิ้มงามๆยิ้มงามบายดีป่ะลุง
แต่ลุงอะผม
อืมมาพบงามๆใส่สุดสวยๆกัดก่อน
สวย
ช่างป้าพี่น้องทุ่งอัน ทุ่งกะเลือง อันเกิบกะเลือง เฮ้ยไม่ต่อยบ่เอาบ่เอาบ่ไม่ต่อย มาบ้านป่าเนาะ มาบ้านป่าบ่มีหยังให้บ่ตาย เออเอาเอาใส่นั่นเฮ้ยเออป้าดต้องพี่น้อง ป้าดที่ทุ บ่มีหยังให้บ่าวตาย นอกจากหมากกระทันท่านผู้ชมเอ้ย มาบ้านป่านั่น นี่ บัดเมื่ออ้าผู้น้องอันเอ้ยก็ได้อ้าปากให้โกงโป่งอยู่ เพิ่นท่วง อ้าครูลงว่าสั่นพี่น้องเอ้ยผู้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  ท่านประสุขนี่ป้าหวานใจเพิ่นก็เก็บซอยพี่น้องเอ้ย เก็บซอยกัน ว่าสั่นพี่น้อง <coughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอยมาถึกลังถึกลานเด้อค่ะ ผู้ลานกันนะ
ว่าตัง
เกิบคือบ่ใส่บ่ แต่งตัวงามๆบัดเกิบบ่ใส่ นี่นี่มันก็บ่งามแล้ว ล่างและพุ่นน่ะตู้อันตู้เอ้ยล่าง
สวัสดีป้าลุง
ตู้ป้าล่างอยู่พุ่นน่ะ ป้าเก็บเก็บน้องกิ๊กกี้เก็บ ป้าพี่น้องเลย หลายแท้หลายว่า เก็บพี่น้องเก็บซอยกันพี่น้องเอ้ย น้องหนักก็คือเก็บซ่าแท้ สงสัยบ่อยากให้อันบ่าวตายเมื่อบ่ คือเก็บไปงอมงอมนี่ อืมมาตู้บ่าวตายเพิ่นสิกลับบ้านพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอยู่พุ่นมันบ่ค่อยมีเนาะบ่าวตายเนาะ ยายได้ยินยายเว้าอยู่ มันพอดีกินพี่น้องมันบ่ขม แม่ กินกับเกลือพอดีเลยเนาะ อืมเนาะ
ปล่อยลงมาละลาเราสิสิแบ่งว่าให้หมูนำ
สิไว้ให้โม่พอพอพอ <laughs> เฮ้แบบพอพอตายจริงๆแบบไว้ให้โม่น้ำพอวะ เสียเพิ่นสิมาหาเพิ่นน้องนัด แต่ว่าให้แม่เสี่ยวน้ำได้บ่ตาย อืมมีแต่หมากงามๆบ่ตายหล่นลงมาน่ะ อืม
เสียงกรีดดังลั่นบ้านเลย
น้องขอนน่ะขึ้นต้นไม้เก่งเก่งเลย คันมากก็ขึ้นแล้วแหล้วน้องขอน <coughs> ขึ้นไปเทิงต้นหมากกระทันพอ บ่อันนี้นั่นแนมแบบเอาไปปลูกอยู่ไห่อยู่หน้าน้ำเนาะบ่ตาเนาะ พอต้นมันหลายปีแล้ว โอ้ป้าด อืม พี่น้อง
เบิ่งมากระทันอยู่พื้นดู ว้าเธอพ่อแม่พี่น้อง
ป้าดโต้พี่น้องมึงนี่ จักจานน่ะแม่นเบิดเก็บเอาให้เบิดเลยเด้ออีร้อยคือบอกเก็บลูกอันเอ้ยอ่าได้สูตรใหม่โอ้ นั่งได้สูตรใหม่นั่งแลนเพราะว่าเพอเวิร์ดอยู่ อืมมีแต่หมากไปตากิน
กินแซ่บ
เออหมากไปตากินแซ่บน้องอันเนยว่ะ
โดย
อืม น้องอันเนยก็หูจักว่าเอาได้หมากไปตากินแซ่บว่าซั่นป้าบ่ตายทางลงผู้ผู้ ผู้ อืม โหเสียงกรีดก็ได้ มันได้แนวป้ามันอีหลีเรานี่
หมูป่ากำลังมา
อืมอันเนยนี่
หมู่บ้านหมู่บ้าน
หมูป่าสิก็ทำบ้านป่า
เสียงดังแฮงปานนี้
<laughs> หืม มีเสียงเพลงขึ้นบ้าง
ใช่แล้ว
ป้ากับเพื่อนกับเพื่อนพี่น้อง
สาธุ
<laughs> โพดโพป้าหล่นอีหลีเหรอเก็บก่อนเก็บก่อนดีไหม
ฉันเหนื่อยแล้วนะฉันแนมเห็นฉันก็เหนื่อย
มากินมา
อืมฮึ
โอ้
ทางคุ้มตาเพิ่น
มาคุใต้ หมดกระบอกนี่โอ้
อืม
โอ้ยขี้เอ้ยเก็บแล้วก็บ่เป็นแล้วมาตามมือ
รถเขาเจ้าสิเหยียบบางหมากในเฮาได้บัด
โอ้ย เว้นที่ได้บ่
บ่ได้
<laughs>
รถเขาเจ้าเหยียบของเฮาเบิดเลย อิหยังนอนหน้าบ่
อยากขายของไปจะได้วะ
คือยากล่ะ
อย่าแล้ว
อือมันบ่พอได้นะบ้านเฮามันบ้านน้อย
มีเงินเด้สิเปิดเป็นเป็นห้าง ใหญ่ๆแน่
เปิดอยู่หน้าบ้านเนาะ
ขายคือว่าเป็น หลายๆอย่างมันแม่นสิขายแต่ขนม
แม่นขายแบบเป็นของใช้นำเนาะ
เป็นของใส่ของอิหยังนี่
เพราะว่ามันบ่มีห้านใหญ่อยู่ในบ้านเฮา
ของใส่เป็นเครื่องครัวเนาะ
แม่น เป็นเกลือปลาแดกบ่
อืมปลาแดกบ่ขายมันเหม็น
<laughs> อิ๊ว
เป็นเกลือเป็นประเดก
เข้ามาว่ามีเพนรูปหล่อ
ลองเหมือนเถอะ
เอาเสียงสนี่ก็ต้องม่วนเลยสิคะ อ่ะนี่เอา เอาถุงยำมา หมากน้อยๆก็แห้งแซ่บเลยต้องคือบ่เก็บหมากน้อยๆ คือว่าละเนาะ เรื่องของเขาบ่กล้าก้าวก่าย มะขามบ่ กับมะขามส้มสิคะ
คอยเหนื่อยมาคำหวานเลยนะ
<laughs> ขามหวานส้ม
เฮ้ย
หวานแล้วหิวเขา
หาเหยียบมะขามมาเลยโอ้ยเออหาเหยียบมาอันนี้มาแล้ว
มะขามก็อยู่เทิงต้นแต่ว่าไม่ได้ต่อยมะขามเต็ม
เหยียบมากระทันมาแล้วเก็บ
พอแล้ว
สั่นลงมาสั่นลงมาเพื่อหมูน้ำกันยังวะ
พอหมูก็ยังเก็บบ่เบิดนี่น่ะสิเต็มถุงยางแล้วนี่ไปเอาถุงยางมาใส่ใหม่
แบบนี้เป็นตาหอมแน่แบบนี้
พูด
มามามา
โอ้ยเทตะแลน
ร้อยน้ำก็กระโปรงร้อยนั่น
น้ำ
นี่พี่น้องอ่ะเก็บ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 ค่ะ คนงามกะห่วงแต่กระโปรงค่ะคนงามกะค่ะพูดพูด พูดโอ้โห ลูกหลาขอให้ได้กระโปรงงามแต่ไปใส่เกิบเลยนะลูก
มาแบบนี้แหละน่ากินเนาะ
อืม แม่น
ไม่เลย
ของผักของต้อน ให้พ่อน้องบิวกินน้ำหน่อยเด้อ เห็นว่าอยู่ไห่อยู่หน้าก็ได้
มักกะทันน้อยต้อยเจียวด้วยเนาะ
อืมสงสัยเราบ่อยากดอกพ่อน้องบิวนะ
ถ้าเราอยากเราก็มาบ้านป่าเลย
แม่นถ้าเราอยากแล้วก็มาบ้านป่าเลย
ต้องให้เรากินได้บ่ตาย
เอาคือว่าในนั้นน้องนาด
ถ้าเราอยากเราก็มาบ้านป่าเลย
เราสามไห่สามหน้าเนาะ คนดุคนหมั่นได้พ่อน้องบิวนี่พี่น้องเอ้ย ไผได้เป็นชูเป็นแพนก็ได้ เพิ่นยังโสดเด้อพี่น้องเด้อ
แต่มีโปรโมทผลน้องบิวอีก
แล้วน่ะนอนบริพันธ์ยังดอกแล้ว
เยี่ยม
น้องบ่ตาย
พี่น้อง
แล้วนอนบริพันธ์ยังเลยแล้ว
เอ้ย
อันนี้อันนี้คืองามแท้นี่ยางมาหาปลาลุงแน่ไว้
อยากไปยิ้มร้านให้ปลาลุงเนาะ แล้วกระโปรงจะบ่งามแล้วแก่บ่แลน
ยางมายิ้มหวานใส่ให้ปลาลุงเบิ่งแน่มาไว้ยางมาพี่
ป้าไปยิ้มหวานให้ปลาลุงเบิ่งเลย ยิ้มหวานให้ปลาลุงเบิ่งเด้
ยางมาพี่
อย่างไปไกลๆยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวานอืมดูท่าดูท่านะ
อ่ะอ่ะถูถูซ่าให้ปลาลุงเบิ่งก้มลงอืมเออทั้งนั่งทั้งสุทั้งซา <laughs> ฮะ
มากินหนักทุกทุก
อืม
ซอย
นี่ยังคือมาใกล้ข่อยแท้เจ้านะ โอ้ มันจะตกน้องน้ำนะมามามา บ่ต้องไปมันจะตกน้องน้ำ
ได้ได้เลยนะ
โดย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 คนงามโดยโดย โอ้ยได้สุดงามเถอะเด้ สร้างคนเด้
ไม่หอมเนี่ยจักบาท ไปปลาลุงหอมดาบเนี่ยจักบาทได้ไหม
โอ้ยหอมก็หอมดากบ่หอมเด้อ <laughs> เป็นเพิ่นสิได้ของฝากของต้อนได้นี่พี่น้อง ของฝากของต้อนเมื่อให้น้องบิวน้องบิวเพิ่นมักกิน
ของฝากของต้อนกินลายเพราะว่าเข้าห้องน้ำบ่ทันหน่อยตายแล้วเนาะ
แม่นของฝากของต้อนจากบ้านป่าจ้า เฮ้ยเฮ้ยน้ำนะฮะ
น้ำกอร้านน่ะนะเอาออกกินเลย
เจ็บมากเจ็บ
อืมโอ้มันบอกให้ทิมอีก ทิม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 โลด โฮโฮโฮ อย่าเห็นนั่นนั่นตี
เหยียบนะโอ้ย
เออ <laughs> เป็นวินเหรอเด้ฮะ โอ้ย
งามคือเก่า
ได้สูตรงามกับบ่อยู่ซื่อๆ
งามคือเก่าจ้า
ป้าได้ทุ่งยางหนึ่งพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็เฮากับสคอมลาพาจากเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสนีป่าเด้อผักเบิ่งผักส้มในเด้อพี่น้องเด้อว่าตายเพิ่นก็สิได้เมื่อบ้านเมื่อเฮือนเพิ่นนั่นแหละเนาะ สบายดี
ป้าลุง
สวัสดีพี่น้อง
นี่